นะจากสมเด็จโตมรณภาพอ่ะก็ยังมีวัดระฆังอ่ะก็ยังสร้างพระสมเด็จสืบต่อกันมา มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับก็อย่างปู่เอี่ยมมรณภาพสะพานสูงอ่ะปู่กิ่งก็สร้างปิดตาเห็นไหม พ่อทองสุขก็สร้าง เขาสร้างมาตลอดครับมีทั้งปู่นาคมีทั้งปู่หินมีทั้งพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ นะฮะ อ่ามีเจ้าคุณช่วงอีก แต่พูดไปอ่ะ หนูหนูก็ไม่รู้จักหรอกเพราะอะไรเพราะหนูหนูก็ฟังแต่ไลฟ์ โอเค นะฮะดังนั้นผมเป็นคนชอบ ซื้อหนังสือ ดูง่ายดีนะวัดระฆังสมเด็จพุทธจารย์โตเห็นไหม ดูดิเทวรูป อย่างเงี้ยแท้ตาเปล่าเลย เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยแท้ตาเปล่า พ่อมุ้ยป่าละกำเหนือ เนี่ยแล้วหนังสือสมัยก่อนอ่ะ เขาไม่ได้เน้นเชิงพาณิชย์นะ เขาจะเน้นประวัติ อ่านะถ่ายรูปวัดเพื่อให้คนเนี่ยเชื่อถือหนังสือ ดูดิซุ้มกอนี่ดูง่ายง่ายนะ อย่างเงี้ยแท้ตาเปล่าไหม เออ นะอย่างเงี้ย แท้ตาเปล่า เห็นไหมครับอ่ะนี่ก็ ซึ่งถ้าใครอยากจะอ่านหนังสือเหล่านี้ สามารถมาที่บิ๊กซีบ้านโป่งได้นะ นะผมตั้งใจจะเปิดร้านหนังสือ เข้ามาอ่านฟรีได้ที่ศูนย์พระเครื่องบิ๊กซีบ้านโป่ง บิ๊กซีบ้านโป่งนะ ศูนย์พระเครื่องปัญญาชนพระเครื่อง อืมก็ เหรียญ ยอดนิยมนะ โดยพาดอนรัตนกุลเล่มมายี่สิบบาทนุ่น นะแต่ก็ อ่ะโอเคโอ นะอย่างนั้นก็เดี๋ยว วันนี้ วันก่อนเนี่ยเราได้ให้ดูหนังสือของ ท่านจำลอง ใช่ไหม วันนี้ได้มาสองเล่มเลย อ่านี่เล่มหนึ่ง อันนี้น่าจะของคุณวิมลยิ้มละไม อ่านะครับ อันนี้น่าเป็นของคุณวิมลยิ้มละไม สมบูรณ์ นี่ส่วนอันนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณเหตุการณ์ครั้งนี้นะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมอะ ได้หนังสือ สมัยก่อนผมหาหนังสือไม่ได้นะ เพราะตาหัดทองคำ อ่าจากเหตุการณ์ดราม่าครั้งนี้ ทำให้ผมอะได้มีโอกาสได้หนังสือ เพื่อนๆดูนะหนังสือที่จัดทำโดยนายแชล่มโชติช่วง นะนายมนัสยอขัน นะครับ ผมว่าตอนนี้ คือสุดท้ายแล้วอะ พอเวลาคนดูพระเป็นอะ เหมือนกับเด็กอะเวลาโตขึ้นอะบวกเลขคูณเลขหาเลขได้ก็จะรู้เองว่าอะไรผิดอะไรถูก ในขณะตอนนี้ที่มันมอมเมาเยาวชนได้ก็ปล่อยมันมอมเมาไป แล้วสุดท้ายเวลาเยาวชนเหล่านี้โตขึ้นน่ะ นั่นนะครับมันจะเป็นดาบกลับไปคืนสนอง นะของคนพวกนั้นเอง ไอ้พวกนี้คิดสั้น นะครับต้องแต่ผมตลกตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนครับ
ตลกตรงเขาบอกว่า ไอ้หนังสือพวกนี้เป็นหนังสือพระเก๊หน้าให้เขาฟ้องนะ
คิดได้นะ แต่ก่อนหนังสือปีนึงก่อนเขาจะออกแต่เล่นที่ยากมากนะ
อ่า อ่าเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย นะถ้าผมเป็นเจ้าของหนังสือนี่นะ นะฟ้องให้เข็ด ไอ้เข้าใจว่าหนังสือเก๊น่ะ มันเข้าใจไม่ได้หรอกมันมันเป็นกลุ่มของ ถ้าคนที่คิดว่าหนังสือพวกนี้เก๊เป็นหนังสือเก๊นะไปเช็คประวัตินะครับ นะ ก็จะเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งเล่นพระ อ่าชักนำชักใยโดยไอ้นั่นแหละ เพราะมันกลัวว่าถ้าคนดูพระเป็นน่ะ นะคนจะรู้ความจริงเกี่ยวกับ นะพระต่างๆที่มันเล่นอยู่ ใช่ไหมซึ่งการจัดทำหนังสือเหล่านี้ เขาไม่ได้ทำขึ้นมาเป็นหนังสือขายพระ
ราคาหรืออะไรจะสองร้อยไหม
นี่เห็นไหม มันเป็นไปได้เหรอทุกวันนี้สมเด็จขายกันหลายๆล้านแล้วมีแค่ไม่กี่องค์ในประเทศ เขาก็บอกอยู่ว่าสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์ ดูง่ายนะอย่างเงี้ยดูง่ายเลย เนี่ยเนื้อเน่าแบบเนี้ยดูง่าย นะครับรูปแต่ละรูปก็ ผมคิดว่าก็เข้าใจง่ายนะในเนื้อสูตรสมเด็จ เรื่องรูปสมเด็จส่วนรูปสมเด็จแต่เรื่องรูปเรื่องประวัติอะผมชอบ นะครับอ่า อันเนี้ยเพื่อนๆรู้ไหม คนน่ะคิดว่าอันเนี้ยเป็นพระเก๊นะ แต่คือคุณน่ะต้องเคยเห็นของจริง อันเนี้ยเป็นน้ำเคลือบ อ่าเพื่อนๆรู้จักน้ำเคลือบไหมน้ำเคลือบโอ่งอ่ะ คือมันจะเป็นผลึกอ่ะ เอามาเผาแล้วมันจะละลายอ่ะเอามาเอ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 ามาต้มอ่ะ มันจะหลอมละลาย พอหลอมละลายเสร็จอ่ะเขาก็เอาผงอ่ะเข้าไปผสมแล้วก็หยอดออกมาเป็นพระ ผมซื้อเก็บตลอด อันนี้คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะพระเหล่านี้ ผมเจอ ผมเชื่อข้อมูลผมเก็บคุณไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องขาย นะน้อยจริงๆที่จะขายห่วงด้วยผมก็เหมือนพี่ทิมกระทกลกอะนะในหนังสือเล่มนี้มันจะมีหน้าหนึ่งใช่ไหมโอเป็นหน้าเกี่ยวกับ
ครับ
บันทึกของปู่คำอะ อยู่ไหนลูก
ก็เปิดไปเรื่อยครับ เปิดไปเรื่อยไปเรื่อยอยู่อยู่อยู่ ตรงนี้
อันนี้เป็นบันทึก เห็นไหม หน้าปกหนังสือเป็นแบบโน้นเขาจดบันทึก นะ ปู่คำได้เขียนไว้ถี่ถ้วน เป็นที่เชื่อถือได้เป็นประวัติอันแท้จริงของขัวโตวัดระฆัง แล้วมาบอกต่อ นี่ว่าพระมีกี่อันเนี่ย นะ นี่ลอกมาจากบ้านช่างหล่อหลังวัดระฆังเป็นหลานชายนายพึงปฏิมาปกรณ์เคยเป็นเจ้ากรมกระสาบ หรือช่างสิบหมู่สมัยนั้นก็ก็เขียนบอกไว้ว่า นะเรื่องราวของพระสมเด็จโตเป็นอะไรบ้างก็ถามว่าถ้าเอกสารแบบนี้เชื่อไม่ได้ก็ ก็ไม่ต้องเชื่ออ่าแต่ถ้าใครอยากเห็นแล้วอยากจะสืบค้นก็ศึกษา อ่ะไปลูก
เอาเป็นว่าพุทธคุณถ้าเก็บตามนี้พุทธคุณก็พอที่ขายแพงๆแล้ว
ไม่เอาเป็นว่า รู้แบบไหนก็เล่นแบบนั้น นี่หนังสือเขามีกล่องดีงามเลยทีเดียวเชียว
สมัยนั้นต้องหรูแน่นะถ้ามีกล่องเนี้ย
นะขอบคุณที่เอามาให้แต่ว่าเล่มนี้สมบูรณ์มาก
โน้ตมีคนถามว่ามีเรื่องไหม
ถ้าเล่มนี้ต้องให้พี่อนิจจังก่อน เล่มนี้ เรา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 ถือว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่ค่อนข้างสมบูรณ์และเป็นเล่มที่ค่อนข้างครบถ้วน เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหนังสือเล่มนี้ นะทำเป็นสคสปีหนึ่งหก อ่านี่ครับ นะทำเป็นทำเป็นสคสปีหนึ่งหก แล้วที่น่าสนใจคือเขาสงวนลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย อ่าเห็นไหมครับ เขามีการสงวนลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย นะ นี่ แล้วหนังสือเนี่ยเล่มนี้อยู่ในหอสมุดแห่งชาติ นะไอ้พวกนะปัญญาอ่อนพระเครื่องก็เพิ่งเล่นพระเมื่อ อะไรนะ นะ เพิ่งจะเล่นพระตอนอเจ้าภาคสอง นะครับก็ถูกชักใยโดย นะ มันกลัวว่า นะครับการกระทำไม่ดีของมันจะโดนเปิดเผยถ้าคนดูพระเป็น พูดกันไปนี่ฮะคุณวิมลยิ้มละไมหัวหน้ากองการเงินหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เอบุคคลแบบนี้น่าเชื่อถือกว่า เพิ่งจะเล่นพระมาอเจ้าภาคสองมาถูกป่ะ นะทำอะไรทำไปเถอะไม่มีใครว่าแต่ถ้าเกิดว่าจะมานะทำลายหลักฐานอย่างเงี้ย เออ นะไปทำคลิปพูดอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน เดี๋ยวเด็กมันจะเป็นวัฒนธรรมผิดๆกับเด็กๆ
หนังสือเขาตั้งใจทำก็จะได้
คือง่ายๆว่าอย่างเงี้ยมีลายเซ็นชื่อเนี่ยนะคุณวิมลยิ้มละไมหัวหน้ากองการเงินหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย ผมเอาว่าน่าเชื่อถือกว่าพวกมันเยอะ แล้วหนังสือเนี่ยเขาตีพิมพ์มาเป็นสคส
อืม
ไอ้ที่ไปบอกว่าหนังสือเล่มนี้รวมพระเก๊ทำมาขายเขาไม่ได้ขายพระ
ร้อยห้าสิบบาทสมัยปีหนึ่งหกนี่ก็ตังค์
เออเขาไม่ได้ขายพระ เขารวบรวมหนังสือเหล่านี้ไว้เนี่ย นะเพื่อบันทึกไว้เป็นประโยชน์ ไอ้พวกนี้มันคิดว่าพวกมันจะพูดอะไรก็ได้ เนี่ยเห็นไหมหนังสือปู่บุญเนี่ย เห็นไหมเขาก็ไปเอาวัตถุมงคลน่ะ ของหลวงปู่บุญนะตอนนั้นน่ะ มา ทำข้อมูลบอกเล่าเห็นไหมโอ
ครับ
แล้วก็ถ่ายเก็บไว้ให้ คนยุคใหม่อ่ะได้ศึกษากัน นะในพิพิธภัณฑ์มีทั้งชามสังกโลกมีแล้วแต่ไหมนี่ก็มีรูปวัตถุมงคลของปู่บุญเขาเก็บรวบรวมไว้ ให้คนที่เข้ามาเล่นพระได้รู้ว่าพระปู่บุญมีอะไรบ้าง ใช่ไหม เออ หนังสือเหล่านี้เป็นของล้ำค่าครับ เนี่ย เขาก็วงการพระเครื่องก็ อยากได้หนังสือเหล่านี้แล้วก็ศึกษาตามหนังสือเหล่านี้มา ยาวนานนะ จนวันหนึ่งมีเกิดไอ้กลุ่มปัญญาอ่อนพระเครื่องเนี่ย ว่าตัวเองเป็นเซียนที่มีความนิยม อ่านั่นก็ไม่ผิดบาปอะไรแต่ประเด็นคือจะสร้างภาพอะไรหลอกคนอื่นน่ะสร้างได้แต่จะมาปากพ้อย
อ่าครับเพราะคำนี้ด้วย
แบบนี้ไม่ได้
ที่ที่เขาแสดงความรู้มาครับว่าสมเด็จโตเสียปีสองสี่หนึ่งสี่แล้วก็นิยมพระย้อนยุคในปีสองห้าหนึ่งห้าตั้งแต่สองสี่หนึ่งห้าจนถึงสองห้าหนึ่งห้ารวมมาร้อยปีวัดระฆังไม่เคยสร้างพระ
อ่า
อีกเลย
ไม่เคยสร้างพระ เหรอ งั้นปิดร้านอย่าเล่นนะ
มันเป็นไปไม่ได้นะสร้างพระอีกมากมายที่วัดระฆังสร้าง
สมเด็จปู่นาคไปไหนอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ เด็กยุคใหม่อ่ะก็จะฟังเรื่องราว มันไม่รู้เรื่องพระ นะ จากสมเด็จโตมรณภาพอ่ะก็ยังมีวัดระฆังอ่ะก็ยังสร้างพระสมเด็จสืบต่อกันมา มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับก็อย่างปู่เอี่ยมมรณภาพสะพานสูงอ่ะปู่กิ่งก็สร้างปิดตาเห็นไหม พ่อทองสุขก็สร้าง เขาสร้างมาตลอดครับมีทั้งปู่นาคมีทั้งปู่หินมีทั้งพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ นะฮะ อ่ามีเจ้าคุณช่วงอีก แต่พูดไปอ่ะ หนูหนูก็ไม่รู้จักหรอกเพราะอะไรเพราะหนูหนูก็ฟังแต่ไลฟ์ เออ นะครับ อ่ะนี่นะอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ทำขาย เขาทำเพื่อรวบรวม วัตถุมงคลในวัดระฆังไว้เป็นสกสปีหนึ่งหกไม่ให้ถูกลืมเลือน อันนี้ขนาดบูชา นะครับถ้าไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าทิ้งสมองตัวเองไปซะนะ เออเอาง่ายๆว่าเขาจะทำเก๊มาขายใคร ไม่มีเก๊หรอกครับเขาไปถ่ายรูปมาจากวัดระฆังนั่นแหละ แต่ว่าพระเหล่านี้ตกอยู่กับคนที่พอเขาได้มาจากวัดเขาก็ไม่ขาย เป็นหนังสือที่สงวนลิขสิทธิ์ครับ อ่าถ้าบอกหนังสือที่รวบรวมพระเก๊ขึ้นมาเนี่ย คุณเคยเห็นพระเหล่านี้ขายได้ในอดีตไหมล่ะ ไม่ได้มีออกมาขายนะแต่ด้วยความที่ว่า พอมีหนังสือเล่มนี้ออกมา คนอยากได้นึกออกไหมมันก็มีคนทำเก๊เป็นปกติ
สมเด็จตาแผ่นดินและตาครุฑมีกฎหมายคุ้มครองฉบับแรกตั้งแต่รศหนึ่งศูนย์แปดจนถึงปัจจุบันสมเด็จตาแผ่นดินและตาครุฑใครขออนุญาตสร้างอะไร
คือจะต้องบอกแบบนี้ตาแผ่นดินน่ะเขาไม่ได้บอกว่าสร้างในยุคสมเด็จโต ก็ท่านเผ่าสร้างปีสองสี่เก้าห้าไง
อืม
มันยังไม่รู้เลยว่าสมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นสมเด็จโตสร้าง เขาบอกเป็นสมเด็จเผ่าสร้างแล้วถามว่าทำไมท่านเผ่าศรียานนท์จึงสามารถใช้ตาแผ่นดินได้ก็ท่านเป็นอธิบดีกรมตำรวจไอ้ฝ้าย จริงๆมันเข้าใจไม่ยากผมว่าว่าเด็กป หก ก็เข้าใจได้นะ เออแต่ไอ้พวกนี้มันเหมือนกลุ่มก้อนที่พยายามจะเขาเรียกนะทำลายทฤษฎีการศึกษาพระแท้เพื่อที่มันจะได้ขายพระเก๊เปล่าวะ นะครับอืม เนี่ย เล่มนี้สมบูรณ์ ประเด็นคือ คุณเสพ ไอ้พวกนั้นพูดมาคุณเคยเห็นพระหรือยัง ไอ้พวกนั้นก็ไม่เคยเห็นพระโอ
ครับ
มันก็ตกใจก็เราอะเองอะเราอยู่ในวงการพระเราคิดว่าสมเด็จพวกนี้ไม่แท้
อืมแล้วไปเจอ
จนวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้ส่องของแท้เราจึงรู้ว่าไม่เหมือนเก๊ คุณเข้าใจไหมคือไอ้พวกนี้มันยังไม่เคยเห็นแท้เลย มันจะรู้ได้ยังไง เออไอ้ที่มันจำมาพูดอ่ะมันเล่นพระทีหลังผมแน่ เออ
เนี่ยพี่พี่ร้อยร้อยตำรวจเอกว่าเพราะผมได้เลี่ยมเดิมมาตอนเขาเป็นตำรวจนะ
ใช่
รับมาทุกมาพ่อเนี้ย
นะดังนั้นเนี่ยมาเที่ยวบอกอันนั้นเก๊อันนี้เก๊ ก่อนที่ผมจะพูดเรื่องอะไรอ่ะผมเรียกว่างานวิจัยของผมอะผมทำมาเจ็ดแปดปีนะผมต้องซื้อพระแบบนั้นอ่ะมาไว้เป็นร้อยองค์อ่ะ ต้องมีของก่อนแล้วจึงวิจัยจึงศึกษา ศึกษาเสร็จแล้วได้ข้อมูลชัดเจนอ่ะผมจึงนำมานะบอกกล่าวทิ้งไว้ผมไม่ได้ผมไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อหรือไม่เชื่อ นะประเด็นผมก็นำมาให้คนได้รับรู้เพื่อได้ต่อยอดในการศึกษา แต่สุดท้ายอ่ะพอนำขึ้นมาพูดปุ๊บก็จะมีคนให้หนังสือให้ข้อมูลถูกไหม
ครับ
แล้วข้อมูลหนังสือทุกอย่างมันก็เข้าใจง่าย ประกอบกับตัววัตถุเองถ้าได้เห็นแท้ๆก็จะเข้าใจ แต่วันนี้ของแท้ก็ไม่เคยเห็น ความรู้ความเข้าใจในการสร้างพระก็ไม่มี จะไม่ว่าจะเป็นบาลีไม่ว่าจะเป็นของก็อ่านไม่ได้ หาตังค์อย่างเดียว นะไม่ศึกษาแต่อยากจะหาตังค์จากวงการพระ หาไม่ได้หรอก เออ นะแต่ประเด็นคือจะหาตังค์ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อย่าไปปากพ้อยไปพูดหนังสือกงหนังสือเก๊ ไอ้ใครบอกหนังสือเก๊นะก็นะ ไม่ต้องไม่ต้องไปเถียงกับมันนะโอแต่สังคมอ่ะเขาก็จะรู้เองว่า
ครับ
คนแบบนั้นน่ะ เออ ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมโออันเนี้ยชัดเจนเลยคือตอนกดอ่ะ
อืม
แล้วก็มาตัดเห็นไหม
ครับ
เนี่ยใครที่สงสัยว่าพระสมเด็จอ่ะเขาทำยังไงเนี่ยเห็นภาพเลยไหม กดออกมาพอกดเสร็จก็มาตัด ปีกออกไง เนี่ยเห็นไหม กดเสร็จก็มาตัดปีกออกแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีสร้างในวิธีนี้วิธีเดียวนะโอ
อ่า
นะอันนี้วิธีแรกๆจะสร้างวิธีที่ดีขึ้นก็ได้
ถูก
แต่ขอให้เนื้อเก่า มวลสารใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นทองคำแท้ด้วย เออ อ่ะก็ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจดังนั้นน่ะ ถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวเราก็จะได้ศึกษากันมากขึ้นในอนาคตเองแหละไม่ต้องไปตกใจอะไรมากมาย แต่เขาลงด้วยนะ ป้ายของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอะ ไอ้พวกปากพ้อยไปบอกว่าติดแล้วว่าเก๊อะถูกไหม
อืม
เดี๋ยวโดนฟ้องขึ้นมาก็สนุกอะ
ผมว่าสมัยก่อนตอนปีนั้นเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่แบบสุดยอดเลยนะตอนนั้นน่าจะอืม
ไปวิจารณ์หนังสือพระที่เขาสร้างก่อนมึงเกิดอีก คนเห็นหนังสือเล่มนี้ เมื่อได้เห็นหนังสืออะ คนทุกคนก็เข้าใจได้แล้วว่าเป็นหนังสือที่รวบรวมขึ้นมาให้กับวัตถุมงคลวัดระฆัง ไม่มีใครบ้าไปติดเก๊
มันมีทั้งเกมแท้นะครับพระเนี่ยพี่ต้องดูว่าที่
ในเนี้ยแท้ทั้งหมด
ไม่ใช่พูดถึงพระตัวจริงๆอะ
อ่าแต่พอรู้ว่าหนังสือเล่มนี้ทำออกมาคนก็ทำเก๊มาไง
เกและแท้ อืม
คุณต้องเห็นทั้งของแท้และทั้งของเก๊คุณจะถึงบางอ้อ แต่ตอนเนี้ยคุณฟังอย่างเดียวคุณยังไม่มีโอกาสได้เห็นแท้ เนี่ยดูดิ เห็นไหม
เจอกั้งปลา
เออเห็นไหมเนี่ย เขาเรียบเรียงประวัติต่างๆไว้หมดอันนี้ไม่ใช่หนังสือที่ทำขึ้นมาโดยคนขายพระอย่างพวกมึง อันนี้คือเขาทำ อ่า เพื่อรวบรวมไว้ให้เป็นมรดกของชาติ เข้าใจไหม เออ เนี่ย ไปอ่านซะ อ่าไอ้นี่เจอหนังสือปุ๊บตีเก๊เลย ยังไม่เคยได้เห็นพระ แท้ๆเลย เนี่ยแล้วก็เขียนด้วยเนี่ยนะผู้จัดทำเนี่ยนายวิมลยิ้มละไมตำแหน่งหัวหน้ากองการเงินหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เนี่ยเขาน่าเชื่อถือกว่าไอ้พวก นะ หนังสือพระที่ทำมาที่ทำพระเก๊มาขายอะถูกไหมไม่มีคำนำไม่มีการอ้างอิงไม่มี นะ
เขายังไม่เห็นชื่อตัวเองลงไปแล้วเขาเลย
เรื่องแบบนี้หรอกใช่ คนฟังจริงๆแต่ผมก็เห็นคนลงคลิปคนก็ด่าเต็ม เออนะอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ทำมาขายหรอกครับ เขาถ่ายให้รู้ว่ามีอะไรบ้าง ยังเป็นภาพขาวดำอยู่เลยนะตอนนั้นนะ แล้วก็มีการมารวบรวมทำภาพสีในยุคท่านจำลองมาริกะนาวิน พิมพ์เนี้ยผมเคยผมผมเคยผมเคย ได้
ที่วัดไทยว่าตาแผ่นดินมีแค่ปีศูนย์เก้าวัดอรุณเขาสร้างตั้งแต่ปีสองสี่เก้าห้าแล้วคุณตาคุณแก่เขารับมาจากปู่นาคมาตั้งหลายคน
คนที่รับจากปู่นาคก็เยอะแยะตำรวจก็เยอะแยะ ไม่หรอกไม่เป็นไรก็คือประเด็นอ่ะผมก็แค่บอกเด็กๆไว้อ่ะคือสำหรับคนที่เป็นปัญญาชนอ่ะโอ้เขาเข้าใจหมดแหละ แต่สำหรับเด็กๆที่จะเข้าสู่วงการพระ ถ้าฟังแล้วเชื่อไอ้กลุ่มพวกเนี้ย มันจะทำให้เสียเวลาในการเล่นพระ นะมาบอกว่าหนังสืออันนี้เป็นหนังสือรวบรวมพระเก๊เนี่ยเขารวบรวมพระแท้ทั้งหมด นะอ่ะป่ะก็ นี่ก็คือได้มานะ